สวัสดีครับนักเรียนมาพบกันอีกครั้งนะครับกับครูณัฐพลโบไรหรือครูโจ๊กครับวันนี้เรายังอยู่ที่วิชาเทคโนโลยีหรือวิทยาการคำนวณม สี่ นะครับวันนี้จะเป็นเรื่องต่อไปและหลังจากที่เราเรียนในครั้งที่ผ่านมา จากการใช้แนวคิดเชิงคำนวณในการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตจริงใช่ไหมครับวันนี้เราจะเข้าสู่เรื่องของการพัฒนาโครงงานครับ ก่อนที่จะไปสู่เรื่องของการพัฒนาโครงงานครูอยากจะให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้นิดหนึ่งครับ นักเรียนครับนักเรียนคิดว่าโครงงานคอมพิวเตอร์มีกี่ประเภทครับ ถ้าตอนนี้นักเรียนอยู่หน้าคอมพิวเตอร์นะหรือสามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้นักเรียนลองค้นหาข้อมูลดูซิว่า โครงงานคอมพิวเตอร์น่าจะมีกี่ประเภท แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าสิ่งที่นักเรียนค้นหาค้นพบในอินเทอร์เน็ตนั้นหรือสิ่งที่นักเรียนรู้มานั้น ตรงกับที่ครูจะอธิบายต่อไปนี้หรือไม่ โครงงานคอมพิวเตอร์ในที่นี้นะครับ จัดออกเป็นห้าประเภท เหมือนกับที่นักเรียนได้ค้นหาไหมครับ แต่ถ้าไม่เหมือนนะเดี๋ยวเรามาดูในรายละเอียดว่าห้าประเภทกับสิ่งที่นักเรียนค้นพบนั้นเหมือนหรือต่างกันอย่างไรนะครับเพราะบางที่เนี่ยก็จะจัดจำนวนประเภทแตกต่างกันแต่ข้างในก็จะอยู่ในในลักษณะที่เป็นโครงงานในรูปแบบเดียวกันครับ ประเภทแรกคืออะไรล่ะ ประเภทแรกของโครงงานคอมพิวเตอร์ก็คือโครงงานพัฒนาสื่อเพื่อการศึกษาครับ อ่าโครงงานพัฒนาสื่อเพื่อการศึกษาคือโครงงานประเภทใดครับนักเรียน ตามความหมายเลยเนอะพัฒนาสื่อเพื่อการศึกษา ยกตัวอย่างเช่นอะไร ยกตัวอย่างเช่นบทเรียนออนไลน์ นะหรือจะเป็นสื่ออิเล็กทรอนิกส์ที่ใช้ในการเรียนรู้เรื่องใดเรื่องหนึ่งก็ได้ครับ อ้าวโครงงานประเภทที่สองล่ะ ประเภทที่สองก็คือโครงงานพัฒนาเครื่องมือ ก็จะเป็นโครงงานที่พัฒนาเครื่องไม้เครื่องมือในการใช้งานอำนวยความสะดวก ต่อไปมีอะไรอีกครับ จากที่เรียนค้นพบมีอะไรอีกเอ่ยที่ไม่ใช่พัฒนาสื่อที่ไม่ใช่พัฒนาเครื่องมือมีอะไรอีกไหมครับ อันต่อไปก็คือเรื่องของการทดลองทฤษฎีนั่นเอง การทดลองทฤษฎีเช่นอะไรครับนักเรียน โครงงานที่เกี่ยวกับการ จำลองการสร้างทฤษฎีหรือการทดลองทางวิทยาศาสตร์ใช่ไหมครับที่ ที่เรา ไม่สามารถทดลองได้จริงหรือทดลองได้ยากเราก็ใช้ระบบคอมพิวเตอร์เข้าไปช่วย อย่างเช่นอะไรนักเรียนคงเคยใช้หรือเคยเรียนเกี่ยวกับปรากฏการณ์ทางด้านวิทยาศาสตร์ทั้งหลายหรืออาจจะเป็นการทดลองทางด้านฟิสิกส์ทางด้านเคมีทางด้านชีววิทยาก็ตามนะครับถ้าเราสร้างเครื่องมือออกมาเป็นในเชิงของการทดลองทฤษฎีก็จะทำให้เราเห็นภาพได้ชัดเจนมากขึ้นในบางเรื่องที่อาจจะศึกษาได้ยากเช่นโครงสร้างอะตอม พันธะเคมีแบบนี้เป็นต้นนะครับ ตัวอย่างต่อไป โครงงานประยุกต์ใช้งานคือโครงงานที่เกี่ยวกับการพัฒนาระบบขึ้นมาเพื่อเอาไปประยุกต์ใช้งานอำนวยความสะดวกในด้านใดด้านหนึ่งนั่นเองอาจจะเป็นซอฟต์แวร์ก็ได้ครับ แล้วก็โครงงานพัฒนาเกม ในที่นี้ใครชอบเล่นเกมบ้างเอ่ย ชอบไหมครับเชื่อว่าหลายๆคนชอบเล่นเกม แล้วอยากที่จะพัฒนาโครงงานประเภทเกมดูไหมครับ เราจะได้รู้ว่าเอ๊ะกว่าจะได้เกมขึ้นมาสักอันนึงเนี่ยมันสนุกเหมือนกับการเล่นเกมหรือไม่ ทั้งหมดนี้คือ ตัวอย่างของโครงงานคอมพิวเตอร์ครับนะที่เป็นประเภทของโครงงานคอมพิวเตอร์ห้าประเภท ในส่วนต่อไปนะครับ ครูก็อยากจะให้นักเรียนได้เห็นภาพของขั้นตอนการพัฒนาโครงงาน นะนักเรียนคิดว่าขั้นตอนในการพัฒนาโครงงานเนี่ยมีอะไรบ้างครับ ขั้นตอนในการพัฒนาโครงงานมีอะไรบ้างเอ่ย อย่างแรกเรามาดูกันว่าเหมือนกับที่ครูจะนำเสนอต่อไปนี้ไหม ขั้นตอนแรกเลยนะครับก็คือเรื่องของการวางแผน เวลาเราจะพัฒนาโครงงานใดๆก็ตามเดี๋ยวนักเรียนจะต้องทำโครงงานเนี่ยนักเรียนจะต้องมีการวางแผนในรายละเอียดของการวางแผนมีอะไรบ้างก็จะมีเรื่องตั้งแต่การเลือกหัวข้อครับ นะเลือกหัวข้อในการทำโครงงานตามประเด็นที่เราสนใจ นะครับเมื่อเรามีหัวข้อแล้วเราก็ศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลเกี่ยวกับหัวข้อนั้นๆหรือ งานที่เกี่ยวข้องความรู้ที่เกี่ยวข้อง กับงานนั้นๆเพื่อเอามาประยุกต์ใช้ในการทำโครงงานครับนะต่อไปก็คือเรื่องของการทำเค้าโครง หลังจากที่เราได้หัวข้อแน่นอนแล้วว่าเราจะทำเรื่องนี้ เราก็ต้องทำเค้าโครงโครงงานออกมาครับซึ่งเป็นการศึกษาและก็การสื่อความหมายเบื้องต้นว่าตอนนี้ถ้าเราจะทำโครงงานแบบนี้เรื่องนี้มีกรอบในการดำเนินงานอย่างไรมีข้อมูลที่จะอ้างอิงเพียงพอหรือไม่เพื่อเป็นพื้นฐานในการทำโครงงานต่อไปครับ หลังจากที่นักเรียนวางแผนแล้วทำอะไรต่อ มีแผนแล้ว เขาโครงโครงงานผ่านแล้ว นักเรียนทำอะไรต่อครับ ขั้นตอนต่อไปก็น่าจะเป็นเรื่องของการดำเนินการได้แล้วถูกต้องไหมครับ ดำเนินการได้แล้วเนอะ ในการดำเนินการก็จะเริ่มจากการเตรียมการไม่ว่าจะเป็นการเตรียมอุปกรณ์สถานที่เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆนะครับ ถัดจากการเตรียมการก็จะเป็นการเริ่มลงมือปฏิบัติแล้วครับ เริ่มทำโครงงานถ้ามีการประดิษฐ์ด้วยทำชิ้นงานด้วยก็ต้องเริ่มประดิษฐ์แล้วก็นำไปทดลองใช้ถูกไหมครับนำไปทดสอบนะนำไปทดลองเพื่อหาประสิทธิภาพของเครื่องมือนั้นๆแล้วก็อภิปรายสรุปผลออกมา มีอีกไหมครับสำหรับขั้นตอนในการพัฒนาโครงงาน มีอีกไหมเอ่ย หลายๆคนอาจจะคิดว่าเออก็สิ้นสุดแค่นี้นี่นะนำไปทดลองได้ผลและอภิปรายผลแล้วน่าจะสิ้นสุดแค่นี้ใช่ไหมครับ แต่ไม่ใช่นะในขั้นตอนของการพัฒนาโครงงานแล้วเมื่อนักเรียนนำไปทดสอบทดลองอภิปรายผลแล้ว นักเรียนจะต้องมีการ ทำอะไรครับ เขียนรายงานออกมาด้วย นะเขียนรายงานโครงงานออกมาด้วยซึ่งจะต้องเขียนตามหลักการวิชาการที่ถูกต้องครับ นะซึ่งโดยทั่วไปแล้วหลักการในการเขียนรายงานโครงงานก็จะมีตัวอย่างเยอะแยะมากมายให้นักเรียนได้สืบค้นแล้วก็ดูตัวอย่างหรือในการเรียนครั้งต่อไปเราก็จะมาดูกันครับว่า ตัวอย่างในการเขียนรายงานโครงงานมีองค์ประกอบอะไรบ้าง แต่ก็ยังไม่หมดนะครับเมื่อได้รายงานมาแล้วเราอาจจะคิดว่าเออน่าจะจบแค่นี้ นะการทำโครงงานที่ดีได้ผลออกมาแล้วได้รายงานออกมาแล้วควรที่จะเผยแพร่ให้ผู้อื่นได้รับรู้รับทราบด้วยครับนะอาจจะเผยแพร่ด้วยวิธีการต่างๆไม่ว่าจะเป็นการนำเสนอโปสเตอร์หรือทางเว็บไซต์ทางรูปแบบสื่อต่างๆก็ได้ครับและนี่ก็คือขั้นตอนในการพัฒนาโครงงานนั่นเอง หลังจากที่นักเรียนเห็นขั้นตอนการพัฒนาโครงงานไปเมื่อสักครู่แล้วนะครับครูอยากจะให้นักเรียนทำกิจกรรมต่อไปนี้เนอะก็คือเราจะมาเริ่มทำโครงงานกันแล้วครับขั้นต้นครูอยากจะให้นักเรียนแบ่งกลุ่มกลุ่มละ สามคนครับซึ่งจะเป็นกลุ่มที่นักเรียนจะทำโครงงานให้ประสบความสำเร็จร่วมกันไปจนกระทั่งได้ตัวชิ้นงานหรือตัวโครงงานครับอตอนนี้ครูอยากจะให้นักเรียนแบ่งกลุ่มได้เลย นะครับแบ่งกลุ่มตามความสมัครใจนะครับนะใครที่อยากอยู่กลุ่มใครมีความพร้อมหรืออยากที่จะทำงานร่วมกันทำงานร่วมกันแล้วก็ สบายใจเนอะอยากจะให้อยู่กลุ่มเดียวกันครับ พอนักเรียนได้กลุ่มแล้ว ครูอยากจะให้นักเรียนเนี่ยลองนำเสนอปัญหาสักคนละ หนึ่งถึงสอง ปัญหากับเพื่อนสมาชิกในกลุ่มครับ นะมีสามคนนะคนละสองปัญหาดังนั้นก็จะได้ปัญหารวมทั้งหมดหกปัญหาแล้วใช่ไหมครับ ลองดูนะว่าจะมีปัญหาอะไรบ้างรอบๆตัวนักเรียนที่นักเรียนสามารถนำมาทำเป็นโครงงานได้นะครับเช่นปัญหาขยะในโรงเรียนปัญหาการระบายน้ำปัญหาน้ำเน่าเสียอะไรก็ได้ครับรอบๆตัวเราหรือในชุมชนที่เราอยู่ก็ได้ เมื่อได้ปัญหาแล้วเดี๋ยวเราจะมาวางแผนทำโครงงานร่วมกันตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ครับ ขั้นตอนแรกคืออะไรขั้นตอนแรกก็คือขั้นของการวางแผนใช่ไหมครับ ขั้นของการวางแผนมีอะไรบ้างที่เราศึกษาไปเมื่อสักครู่นี้ มีอะไรบ้างเอ่ย ขั้นของการวางแผนหนึ่งก็คือ เราจะเลือกหัวข้อที่เราจะทำโครงงานใช่ไหมครับ นักเรียนคุยกันแล้วในกลุ่มว่าทุกคนมีปัญหาอะไรคนละสองปัญหา หลังจากนั้นครูอยากจะให้นักเรียนพูดคุยกันในกลุ่มอีกครั้งหนึ่งครับว่าเราจะเลือกประเด็นไหนดีมาทำโครงงานนะวิธีการในการเลือกหัวข้อในการทำโครงงานนะครับก็คือครูอยากจะให้นักเรียนเลือกหัวข้อที่นักเรียนสามารถทำได้จริงนะเป็นปัญหารอบๆตัวเราเป็นปัญหาที่ทำแล้วสามารถเกิดประโยชน์นะยังไม่มีใครที่จะแก้ปัญหานี้นะครับนะเป็นปัญหาที่เราอยากจะแก้ไขนะครับเช่นอะไรเช่นปัญหาขยะในโรงเรียน นะครับปัญหาท่อระบายน้ำอุดตัน นะครับหรือว่าจะเป็นเรื่องของปัญหาการขาดแคลนพลังงาน แบบนี้เป็นต้นนะครับ ลองดูซิว่าหัวข้อหรือปัญหาที่เราพูดคุยกันตอนต้นนั้น สามารถเลือกเป็นหัวข้อใดได้บ้างที่น่าสนใจครับ ลองพูดคุยกันเลยเนอะ หลังจากที่เรียนได้หัวข้อแล้วขั้นตอนต่อไปคืออะไรครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือ จำได้ไหมเอ่ย ขั้นตอนต่อไปก็คือเรื่องของการศึกษาค้นคว้าข้อมูลถูกไหมครับ นักเรียนจะทำงานนี้ต่อไปได้หรือทำโครงงานให้สำเร็จต่อไปได้นักเรียนจะต้องมีข้อมูลก่อน ข้อมูลนั้นจะต้องเป็นข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่นักเรียนจะแก้ปัญหาถูกไหมครับนะเช่นถ้าเราต้องการแก้ปัญหาขยะในโรงเรียน เราก็ต้องศึกษาถึงสาเหตุถึงเทคโนโลยีที่จะเอามาช่วยในการแก้ปัญหา เนอะแล้วการศึกษาเหล่านั้นนักเรียนศึกษาได้ที่ไหนบ้างล่ะก็คือจากหนังสือจากเอกสารจากวารสารจากเว็บไซต์ก็ได้ครับนะหรือจะเป็นจากโครงงานหรืองานวิจัยที่มีผู้พัฒนาไว้แล้ว หลังจากได้ข้อมูลแล้ว ได้ข้อมูลแล้วนักเรียนต้องทำอะไรต่อ นะซึ่งอยู่ในช่วงของขั้นวางแผนนะครับ ต้องทำอะไรต่อเอ่ย เมื่อสักครู่นี้เราได้หัวข้อแล้วเนอะเรารู้แล้วว่าโครงงานของเราควรจะศึกษาเนื้อหาเรื่องอะไร นะที่จะเอามาทำโครงงานให้ประสบความสำเร็จ หลังจากมีข้อมูลแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือเรื่องของการ ทำเค้าโครงโครงงานนั่นเองครับ นะทำเค้าโครงโครงงานนักเรียนจะต้องนำเสนอเค้าโครงโครงงานเนี่ยให้กับครูที่ปรึกษาได้ตรวจสอบก่อนว่าเออโครงงานนี้น่าทำนะมีความเป็นไปได้นะทำแล้วเกิดประโยชน์นะนะครับนี่คือส่วนของขั้นการวางแผนครับ นักเรียนลองทบทวนโครงงานของตัวเองเนอะว่าตัวเองได้หัวข้ออะไร จะศึกษาค้นคว้าจากแหล่งข้อมูลใดบ้างและจะทำเค้าโครงโครงงานได้อย่างไรรายละเอียดของการเขียนเค้าโครงโครงงานนั้นนักเรียนสามารถสืบค้นได้จากอินเทอร์เน็ตเลยนะมีเผยแพร่อยู่ทั่วไปนะครับว่าจะมีประเด็นสำคัญอะไรบ้าง หลังจากที่ทุกกลุ่มได้ทำในขั้นของการวางแผนเสร็จแล้วเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปคืออะไรครับ มีเค้าโครงและอาจารย์อนุมัติแล้วขั้นตอนต่อไปคืออะไรเอ่ย ขั้นตอนต่อไปก็คือการดำเนินการนั่นเองนะการดำเนินการเนี่ยมีลำดับขั้นในการทำงานอย่างไรบ้างล่ะ นะ เห็นไหมครับขั้นแรกคืออะไรเอ่ย ขั้นแรกคือเตรียมการ นะเตรียมการเตรียมการในงานของตัวเองนักเรียนลองดูซิว่างานของตัวเองเนี่ย จะต้องเตรียมการอะไรบ้าง ที่จะทำโครงงานเราให้สำเร็จ ต้องเตรียมอะไรบ้างครับในงานของตัวเองเนอะลองพิจารณางานของตัวเองนะครับอันนี้ครูยกตัวอย่างให้ดูนะเช่นเตรียมหาข้อมูลนะครับเตรียมในเรื่องของการจัดหาวัสดุอุปกรณ์นะครับเตรียมเรื่องการพูดคุยกันอภิปรายร่วมกันนะหาวิธีการที่จะแก้ปัญหา นะครับซึ่งอยู่ในขั้นเตรียมการเนอะ แบ่งหน้าที่รับผิดชอบครับให้ชัดเจนเลยว่าใครจะทำส่วนไหนใครถนัดตรงไหนนะก็ทำในส่วนนั้นหรือจะช่วยกันทำก็ได้ แบ่งหน้าที่แล้วต้องจัดสรรเวลาว่าแต่ละลำดับขั้น ควรจะเสร็จเมื่อไหร่ครับนะหลังจากแบ่งเวลาแล้วก็บางเรื่อง บางเรื่องนักเรียนจะต้องทำงานนอกสถานที่หรือต้องมาทำที่โรงเรียนนะควรจะขออนุญาตผู้ปกครองด้วย นะแล้วมีอะไรอีกเอ่ย เวลาเราทำก็ต้องหาสถานที่ที่ปลอดภัยในการจัดทำโครงงานนะครับนี่คือขั้นเตรียมการดังนั้นครูอยากจะให้นักเรียนแต่ละกลุ่มเนี่ยลองนำเสนอซิว่าขั้นเตรียมการของตัวเองเนี่ยเป็นอย่างไร จะต้องเตรียมอะไรบ้าง หาข้อมูลอะไรบ้างครับ พิจารณาที่โครงงานตัวเองเนอะอย่างเช่นครูทำโครงงานระบบรดน้ำต้นไม้อัตโนมัติต้องหาข้อมูลเกี่ยวกับอะไรเอ่ย การพัฒนาระบบอัตโนมัติอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ใช่ไหมครับการเชื่อมต่อวงจรการเขียนโปรแกรมถูกไหม นะ แล้วก็จัดหาอุปกรณ์มีอะไรบ้างถูกปะที่เกี่ยวกับโครงงานเราพูดคุยกันแบ่งหน้าที่กันนี่คือขั้นเตรียมการ ขั้นตอนต่อไปคืออะไรเอ่ย ลงมือทำแล้วครับ นะขั้นของการลงมือทำนี่ก็คือเป็นการปฏิบัติตามขั้นตอนที่เราวางแผนไว้ จะเห็นว่า ถึงขั้นดำเนินการเนี่ยเรายังไม่สามารถลงมือปฏิบัติได้ตั้งแต่แรกเห็นไหมฮะเพราะอะไรล่ะเพราะ เราจะต้องวางแผนก่อนต้องหาข้อมูลต้องเตรียมอุปกรณ์ก่อนถูกไหมครับดังนั้นขั้นของการลงมือปฏิบัติก็คือการปฏิบัติตามแผนที่วางไว้ นะ วางแผนไว้อย่างไรก็ปฏิบัติตามนั้นตามกรอบเวลา นะตามสิ่งที่เรากำหนดไว้นะครับ และที่สำคัญต้องเก็บหลักฐานในการปฏิบัติงานด้วยเพราะนักเรียนจะต้องแสดงให้เห็นว่าโครงงานที่นักเรียนทำน่ะ เป็นโครงงานหรือเป็นงานที่นักเรียนทำด้วยตัวเอง นะครับดังนั้นการเก็บหลักฐานนักเรียนอาจจะถ่ายรูปก็ได้ครับตั้งแต่ขั้นตอนการประชุมเลย นะการประดิษฐ์แต่ละขั้นตอนจนกระทั่งการนำไปทดสอบแล้วก็การนำเสนอ นะครับหรือผลลัพธ์สุดท้าย นะถ้าไม่เป็นภาพนิ่งก็อาจจะเป็นเรื่องของ ภาพเคลื่อนไหวหรือวิดีโอก็ได้ครับนี่คือขั้นลงมือปฏิบัติ เสร็จหรือยังครับโครงงานของนักเรียน น่าจะเสร็จแล้วเนอะ อ่ะใครว่ายังไม่เสร็จบ้างครับ โครงงานใครคิดว่ายังไม่เสร็จบ้างถึงขั้นนี้ เก็บหลักฐานและลงมือปฏิบัติแล้วได้ชิ้นงานแล้วครับน่าจะเสร็จหรือยังเอ่ย ยังไม่เสร็จนะครับยังไม่เสร็จนะเพราะอะไรขั้นตอนของการพัฒนาโครงงานจะต้องมีเรื่องของอะไรอีกครับ ทดสอบและพัฒนาอีกนะทดสอบและพัฒนามีกระบวนการอย่างไรบ้าง นะ ก็ต้องนำสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาไปทดสอบการใช้งานครับนะเก็บข้อมูลจากการทดสอบนะแต่ละขั้นว่าทดสอบแล้วได้ผลเป็นอย่างไร นะเพื่ออะไรเพื่อเอามานำเสนอในตัวรายงานโครงงานนั่นเองนะว่าผลการทดสอบเป็นอย่างไรนะอาจจะมีเรื่องของการวัดก็ได้หรือจะเป็นเรื่องของการประเมินค่าหลังจากที่เราทดสอบพัฒนาไปแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปคืออะไรเอ่ย ก็คือการอภิปรายแล้วก็ให้ข้อเสนอแนะ ส่วนตรงนี้จะเป็นการนำเสนอว่างานของเราเนี่ยที่ ทดสอบออกมาสร้างออกมานั้น มีข้อมูลหรือโครงงานที่มีผู้เคยทำมาก่อนเนี่ยมาสนับสนุนงานหรือของเราหรือเปล่านะถ้ามีก็แสดงว่าเออโครงงานเราเนี้ยมีข้อมูลสนับสนุนและไอ้ข้อมูลสนับสนุนนั้นมาจากไหนล่ะ ก็มาจากสิ่งที่เราค้นพบนั่นเอง หรือ อาจจะพบข้อที่ขัดแย้งกันก็ได้นะครับนะทุกโครงงานไม่จำเป็นจะต้องทำแล้วสอดคล้องกับสิ่งที่เรานำเสนอไปในตอนต้นทั้งหมดเนี่ยอาจจะมีความขัดแย้งเกิดขึ้นก็ได้แต่ที่สำคัญก็คือเราจะต้องอภิปรายให้สอดคล้องกับข้อมูลที่เรา ค้นหาหรือค้นคว้ามาและส่วนสุดท้ายก็คือเรื่องของการรายงานปัญหาที่เกิดขึ้นครับจากการทำโครงงานแล้วก็ให้ข้อเสนอแนะหรือแนวทางแก้ปัญหาเพื่อให้ผู้ที่สนใจโครงงานเราเนี่ยนะครับนำไปพัฒนาต่อยอดได้ นะ นี่ก็คือขั้นตอนของการดำเนินการครับถึงตรงนี้โครงงานของนักเรียนเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับนักเรียนได้ชิ้นงานแล้วใช่ไหม อ่าแล้วก็ถือว่าโครงงานนี้เสร็จสิ้นเลยไหมต้องมีอะไรต้องทำอีกไหมครับ ต้องมีถูกไหมครับอ่าและสิ่งที่ต้องทำนั้นคืออะไรเอ่ย แม้ว่าเราจะได้ชิ้นงานไปแล้วได้ผลการทดลองจนกระทั่งถึงได้ข้อเสนอแนะแล้วหรือรายงานปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยนะครับ สิ่งต่อไปที่นักเรียนต้องทำหรือเจ้าของโครงงานต้องทำคืออะไรเอ่ย ก็คือเรื่องของการเขียนรายงานนั่นเองนะซึ่งส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นกระบวนการสุดท้ายที่นักเรียนจะต้องทำออกมาหลังจากทำหัวข้อโครงงานแล้วก็ดำเนินการตามขั้นตอนที่วางแผนไว้แล้วนะครับแต่การจะเขียนรายงานได้นั้นไม่ใช่มาเขียนตอนสุดท้ายนะครับนะรายงานเนี่ยจะต้องค่อยๆเขียนมาทยอยเขียนมาเรื่อยๆตั้งแต่แรกเพราะอะไรเพราะเจ้ารายงานเนี่ยเป็นการบอกว่าปัญหาของเราคืออะไร วัตถุประสงค์คืออะไรถูกไหมครับนะแล้วเรามีขั้นตอนวิธีการทำอย่างไรตลอดจนเรื่องของผลการดำเนินงานแล้วก็สรุปดังนั้นข้อมูลต่างๆเหล่านี้เนี่ยนักเรียนจะต้องมีมาแล้วตั้งแต่ต้นนะครับซึ่งการเขียนรายงานมีองค์ประกอบอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะอันนี้ครูขอบอกไว้ก่อนนะครับหลังจากที่นักเรียนทำโครงงานเสร็จนักเรียนจะต้องมีรายงานออกมาด้วยซึ่งส่วนแรกเลยก็ต้องมีเรื่องของส่วนนำครับ ส่วนนำก็จะได้แก่เรื่องของปก เรื่องของปกที่เกี่ยวกับหัวข้อโครงงานเราชื่อสมาชิกนะครับนะมีด้านปกนอกปกในนะครับมีเรื่องของบทคัดย่อ บทคัดย่อคืออะไรครับนักเรียน บทคัดย่อก็คือส่วนที่เราสรุปให้ผู้ที่ อ่านเข้าใจว่าอ่านที่นี่เท่านั้นปุ๊บแล้วเราสามารถเข้าใจได้ทันทีเลยว่าโครงงานเรามีวัตถุประสงค์อะไรมีขั้นตอนการทำอย่างไรแล้วได้ผลเป็นอย่างไร นะนี่คือบทคัดย่อนะครับนะแล้วส่วนต่อไปก็คือเรื่องของกิตติกรรมประกาศนะ กิตติกรรมประกาศก็คือการขอบคุณผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่ทำให้โครงงานของนักเรียนประสบความสำเร็จนั่นเองนะครับและส่วนนำอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของสารบัญครับ มีส่วนนำเสร็จแล้วสิ่งสำคัญเลยก็คือส่วนของเนื้อหาหรือเนื้อเรื่องของเราถูกไหมครับ เนื้อเรื่องของเราน่าจะมีองค์ประกอบอะไรบ้างครับนักเรียน ลองดูซิว่าจากประสบการณ์ที่เราเคยทำโครงงานมา เนื้อเรื่องน่าจะมีองค์ประกอบอะไรบ้าง น่าจะมีบทที่หนึ่งถูกไหมครับซึ่งเป็นบทนำนะบทนำมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะเดี๋ยวเราต้องไปศึกษาเรียนรู้แล้วก็หาข้อมูลนะครับบทที่สองเป็นเอกสารและก็ข้อมูลที่นักเรียนศึกษาค้นคว้ามาถูกไหมครับนะครูถึงบอกว่าการเขียนรายงานไม่ใช่มาเขียนตอนท้าย ต้องควบคู่มากับการทำโครงงานนั่นเอง นะเพราะนักเรียนจะต้องมีส่วนของบทนำมีส่วนของเอกสารที่ศึกษาค้นคว้าอยู่ก่อนหน้านั้นนักเรียนถึงจะทำโครงงานได้ และบทที่สามแล้วครับ บทที่สามจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรเอ่ย เกี่ยวกับเกี่ยวกับวิธีการดำเนินการนั่นเองนะวิธีการดำเนินการดำเนินงานของเราว่ามีการเตรียมอุปกรณ์อย่างไรมีขั้นตอนการทำอย่างไรมีการวางแผนการแบ่งงานมีระยะเวลาการดำเนินงานตามกรอบที่กำหนดอย่างไร นะอันนี้คือบทที่สาม ถัดจากนั้นก็ต้องเป็นบทที่สี่ถูกไหมครับน่าจะคืออะไรครับ บทที่สี่ก็คือ เรื่องของผลการดำเนินการนั่นเองหลังจากทำโครงงานแล้วเอาไปทดลองนะเอาไปทดลองใช้ ผลเป็นอย่างไรต้องเก็บข้อมูลออกมานะครับมานำเสนอในมิติต่างๆนะอาจจะเป็นค่าสถิติหรือความพึงพอใจของผู้ใช้งานก็ได้นะครับ แล้วถัดจากบทที่สี่ก็จะเป็นบทที่ห้าเรื่องของสรุปผลอภิปรายและก็ข้อเสนอแนะครับ ที่สำคัญก็อย่าลืมภาคผนวกแล้วก็เรื่องของบรรณานุกรมด้วยเนอะซึ่งจะเป็นแหล่งอ้างอิงที่จะทำให้โครงงานเราน่าเชื่อถือขึ้นครับ นี่ก็คือส่วนของอ้างอิงนั่นเองต้องมีบรรณานุกรม นะต้องมีอะไรอีกเอ่ยต้องมีภาคผนวกครับ ซึ่งจะเป็นสิ่งที่ระบุว่าโครงงานเราศึกษาค้นคว้ามาจากแหล่งข้อมูลใดบ้างมีความน่าเชื่อถือมากน้อยเพียงใดครับ ถัดจากการเขียนโครงงาน รายงานโครงงานเราควรที่จะเผยแพร่ผลการดำเนินงานหรือการทำโครงงานของเราด้วยให้ผู้อื่นได้รับทราบเพราะอะไรเพราะการทำโครงงานบางอย่างเนี่ยสามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับบริบทอื่นๆได้หรือผู้อื่นที่เห็นโครงงานเราสามารถเอาโครงงานหรือเอาแนวคิดเอาการแก้ปัญหาของเราไปใช้ในบริบทของเขาได้ครับ เป็นการทำประโยชน์หรือสร้างประโยชน์ให้กับโครงงานเราด้วยทำให้โครงงานเรามีคุณค่าด้วยนะครับการนำเสนอนำเสนออย่างไรได้บ้างล่ะ อ่านักเรียนคิดว่าเวลาเรานำเสนอผลงานหรือนำเสนอโครงงานเรามีวิธีการนำเสนออย่างไรบ้างครับ แบบแรกเลย เป็นเอกสารเพราะอะไรเพราะเมื่อสักครู่นี้เรามีรายงานแล้วถูกไหมครับ เราก็นำรายงานนั่นแหละเผยแพร่ออกไป นะเผยแพร่ออกไปเลยนะครับผู้ที่อ่านก็จะเห็นรายละเอียดขั้นตอนการดำเนินงานของเรานะอย่างเป็นขั้นเป็นตอน แต่ถ้าไม่เป็นในรูปแบบของรายงานล่ะ เรานำเสนอในรูปแบบไหนได้บ้างครับ ก็จะเป็นเรื่องของการเผยแพร่ทางอินเทอร์เน็ตก็ได้นะเผยแพร่เฉพาะบทคัดย่อหรือส่วนที่สำคัญก็ได้นะครับนะนอกจากนี้เราก็จะสามารถนำเสนอในมุมมองของการจัดนิทรรศการนะให้ผู้อื่นได้มาชมผลงานในกรณีที่สมมติว่าครั้งนี้เนี่ย เราเรียนวิชาวิทยาการคำนวณหรือเทคโนโลยีเนี่ยนะครับแล้วนักเรียนทุกคนหลายๆกลุ่มเลยมีโครงงานของตนเอง ถ้าโครงงานของทุกคนเนี่ยเป็นโครงงานที่มีคุณภาพเราสามารถจัดนิทรรศการแสดงผลงานของพวกเราได้นะครับ แล้วส่วนต่อไปก็คือ ถ้าไม่จัดนิทรรศการเราก็อาจจะทำป้าย นะครับป้ายนิเทศหรือโปสเตอร์เผยแพร่ตามสถานที่ต่างๆก็ได้ครับนี่ก็คือขั้นตอนของการนำเสนอ ผลงานโครงงานของเรานั่นเอง ส่วนสุดท้ายนี้นะครับครูก็อยากจะสรุปให้นักเรียนเห็นภาพว่าในการทำโครงงานให้ประสบความสำเร็จเนอะจะต้องมีขั้นตอนในการพัฒนาโครงงานดังต่อไปนี้นะครับก็คือหนึ่งเรื่องของการวางแผนนะวางแผนก็จะช่วยให้เราเนี่ยได้หัวข้อได้ประเด็นปัญหาที่น่าสนใจนะครับไปจนกระทั่งถึงการทำเค้าโครงโครงงาน หลังจากวางแผนทำอะไรครับอขอให้นักเรียนร่วมกันสรุปเนอะ วางแผนเสร็จช่วยกันเนอะ วางแผนเสร็จก็ดำเนินการถูกไหมครับดำเนินการมีองค์ประกอบอะไรบ้าง ดำเนินการก็จะเป็นเรื่องของการเตรียมวัสดุอุปกรณ์เตรียมเครื่องมือลงมือปฏิบัติแล้วถูกต้องไหมครับ หลังจากนั้นดำเนินการเสร็จ ยังไม่จบถูกไหมครับแม้ว่าได้โครงงานแล้วยังไม่จบนะจะต้องเขียนรายงานโครงงานออกมาซึ่งก็จะมีองค์ประกอบตามหลักวิชาการโครงงานที่ดีหรือจะเสร็จสิ้นกระบวนการของพัฒนาโครงงานได้นักเรียนจะต้องนำเสนอโครงงานเหล่านั้นด้วย นะด้วยการนำเสนอในมุมมองหรือมิติต่างๆทั้งหมดนี้ก็คือขั้นตอนในการพัฒนาโครงงานแล้วเดี๋ยวในครั้งต่อไปเราจะมาดูตัวอย่างโครงงานกันนะเพื่อให้นักเรียนได้เห็นภาพการพัฒนาโครงงานได้ชัดเจนขึ้นครับ